안녕하세요 นะครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่ได้ทำการอัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศเกาหลีในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับทั้งจี้แล้วก็ตัวละครเลยนะครับผมแต่ที่มาใหม่ในวันนี้ก็จะมีแค่จี้หนึ่งจี้นะครับผมส่วนตัวละครเป็นตัวละครประจำเดือนเก่าๆที่กลับมาให้หาอีกหนึ่งครั้งนะครับผมและก็คิดว่าใครหลายๆคนก็อยากจะได้น้องไปครอบครองเนาะเราไปเริ่มกันที่ของใหม่กันก่อนเลยดีกว่านะครับผมนั่นก็คือจี้ใหม่ที่มีชื่อว่า อุปกรณ์เขียนแบบ booster นะครับผมอุปกรณ์ก่อสร้าง booster เนาะหรือลุงจะเรียกน้องว่าแปลนฮิปโปนะครับผมเพราะว่าน้องเป็นฮิปโปเนาะความสามารถของเขาก็คือเมื่อเรานะครับผมทำการก่อสร้างสกายแลนด์หรือว่าก่อสร้างแลนด์มาร์คหรือว่าตกสกายแลนด์หรือว่าตกแลนด์มาร์คนะครับผมมีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะเดินไปยังพื้นที่พิเศษใดก็ได้หรือว่าพื้นที่มุมใดก็ได้นะครับผมเมื่อเราก่อสร้างอาคารสามหลังนะครับผมมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ เด้งกลับลงมาในตำแหน่งเดิมเนาะบวกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่แสดงผลและเมื่อเรานะครับผมตกมายังเมืองของเราใน turn ของเราเนาะมีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะขังกรงศัตรูทั้งหมดภายในแถวมันก็เป็นความสามารถที่ combo คอมจอยกันสุดๆไปเลยนะครับผมสองความสามารถนี้เนาะ โอเคจะวิธีการหาจี้ใหม่นะครับผมเราสามารถหาได้แบบยากนิดหน่อยเนาะจากการเปิดแพ็คพัน อย่างเดียวเท่านั้นนะครับผมของดองไม่มีนะครับผมเปิดแพ็คพันเนาะให้เจอนะครับผมหัวใจลูกโป่งนะครับผมทั้งหมด เก้า อันเพื่อเอามาแลกเป็นน้องได้เลยถามว่าจี้นี้โหดไหม ถือว่าโหดเลยทีเดียวนะครับผมการที่ขังกรงศัตรูได้อะมันจะทำให้เราอะเล่นง่ายขึ้นเพราะว่าความสามารถของศัตรูจะไม่ออกเลยนะครับผมส่วนตัวละครเนาะสามตัวที่กลับไม่หานะครับผมได้แก่น้องแครนะครับผมน้องแครอทและน้องได อานะครับผมก็เป็นตัวละครสายล้มทั้งนั้นเลยล้มแบบไหนที่เราชอบก็เลือกสรรได้เลยนะครับผมหรือถ้าเกิดว่าใครไม่แน่ใจนะครับผมก็ไปดูในตำรามหาเวทเนาะว่าใครกันนะที่เล่นง่ายสำหรับในคลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผมหากมีคำถามอะไรก็สอบถามได้ใน live stream ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขและเก็บเศรษฐีเซิร์ฟประเทศ เกาหลีนะครับ จุ๊บจุ๊บ